รวม สาม ประเด็นดราม่านางงาม Miss Universe มิสการากัวไม่สมมง แอนโทเนียครบทุกอย่างแต่ก็ยังชวดมง ปีหน้าเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพ คนไทยจะมีสิทธิ์ไหม แม้ว่าเวทีจะจบลงแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนว่าแฟนนางงามเนี่ยยังจะไม่จบค่ะ เรียกได้ว่ามีเรื่องราวดราม่าต่างๆมามากมายเลยทีเดียวนะคะ กับกรณีของแอนโทเนียที่ชวดมงในปีนี้ เพราะว่าหลายคนมองว่าแอนโทเนียนั้นสมควรได้รับมงมาครอบครอง และแน่นอนว่ามีดราม่าจากคอมเมนต์โลกออนไลน์นะคะ ที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการตัดสินใจในครั้งนี้ แถมปีหน้าเจ้าภาพเป็นประเทศเม็กซิโก เลยมองว่าสาวไทยนั้นจะมีสิทธิ์เข้ารอบลึกขนาดนี้อีกหรือไม่ และวันนี้นะคะเราก็จะมาเปิด สาม ประเด็นดราม่าให้ฟังกันค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่มิสการากัวนะคะ ที่หลายคนเนี่ยมองว่าไม่แฟร์เลย รอบตอบคำถามใช้ล่ามแล้วก็เวลานานกว่าคนอื่นกลายเป็นดราม่าร้อนระอุกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการพูดถึงนางงามของมิสการากัวในการตอบคำถาม แต่งานนี้ค่ะก็ไม่วายกับมีดราม่าเกิดขึ้น เมื่อแฟนๆนางงามนะคะไม่พอใจ เนื่องจากเธอนั้นไม่สามารถพูดอังกฤษในการตอบคำถามได้ทำให้ต้องใช้ล่ามในการแปลหนึ่งนาทีกว่าๆ จึงทำให้เธอนั้นได้ใช้เวลาคิดนานกว่าคนอื่นๆ และยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ โลกออนไลน์เนี่ยก็ได้มีการจับผิดตอนที่มิสการากัวสัมภาษณ์ ตอนที่เธอนั้นกำลังตอบคำถามของนักข่าวค่ะ เป็นภาษาอังกฤษทำให้แฟนนางงามอดสงสัยไม่ได้ว่าเธอก็พูดภาษาอังกฤษได้แล้วทำไมต้องใช้ล่ามด้วย ขณะที่แฟนนางงามบางส่วนนะคะ มองว่าก็ไม่ได้ผิดกติกาอะไร มันไม่ได้บังคับ และมันก็เป็นสิทธิของเขาที่จะสามารถใช้ล่ามได้นั่นเอง และการตอบคำถามแบบนี้ยังไงก็ต้องใช้ภาษาที่ถนัดที่สุดรวมไปถึงนะคะ ข้อมูลการตอบคำถามของเธอ ที่มีการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดนะคะ กับการตอบคำถามว่าหากเลือกเป็นใครได้หนึ่งปี เธอจะเลือกเป็นใครแล้วก็เพราะเหตุใดนะคะ ซึ่งมิสการากัวนะคะ เลือกที่จะเป็นแมรี่โวสโตนครับส่วนสาเหตุที่เลือกจะเป็นเป็นเพราะว่าเธอเปิดช่องแล้วก็ให้โอกาสกับผู้หญิงหลายๆคน และสิ่งที่อยากจะทำเพราะว่าอยากให้ช่องว่างนั้นช่องว่างทางรายได้เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ผู้หญิงสามารถทำงานได้ในทุกด้านที่พวกเธอเลือกทำเพราะว่าไม่มีข้อจำกัดสำหรับผู้หญิง ซึ่งนั่นก็คือปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตอนนี้ในปี สองพันยี่สิบสาม เรากำลังสร้างประวัติศาสตร์ แต่ก็มีแฟนนางงามนะคะ ไปขุดข้อมูลออกมาพบว่าเธอตอบข้อมูลปีเกิดผิด โดยแมรี่ วอสโตนคราฟเป็นนักเขียนและก็นักปรัชญาชาวอังกฤษสายเฟมินิสต์ และเธอก็ยังเป็นนักต่อสู้เรียกร้องสิทธิสตรี และก็ยังเกิดเมื่อปีคศ หนึ่งเจ็ดห้าเก้า แต่ถ้าว่าถ้าไปดูตามข้อมูลประวัติของเธอนะคะ เธอเป็นทั้งครู นักคิด นักเขียน และก็นักปรัชญา นักทฤษฎีประชาธิปไตยชาวอังกฤษนะคะ แล้วก็เฟมินิสต์แห่งยุคศตวรรษที่ สิบแปด เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปีคศ หนึ่งเจ็ดห้าเก้า จากข้อจำกัดสิทธิของผู้หญิงนะคะ ทำให้เธอนั้นเป็นคนที่เรียกร้องเรื่องสิทธิในการศึกษาอย่างเท่าเทียมของผู้หญิง โดยเชื่อว่าผู้หญิงก็มีปัญญาและก็ความสามารถได้ไม่แพ้ผู้ชาย หากได้รับการศึกษาแล้วก็อยู่ในสถานภาพแวดล้อมที่ดีได้ และก่อนที่ชีวิตจะพลิกผันไปทำงานเป็นนักเขียนนะคะ เธอก็ยังเคยเข้าร่วมในการปฏิวัติของฝรั่งเศส นอกจากนี้นะคะ แมรี่ โวลสโตนคราฟ เธอก็ยังเป็นผู้บุกเบิกความเท่าเทียมทางเพศในยุคที่ไม่มีใครนึกถึงสิทธิสตรี มาต่อกันที่ประเด็นดราม่าที่สองนะคะ ทัวร์ลงแอนจักรพงษ์แม้ว่าการประกวดจะจบลงไปแล้วนะคะ แต่คนยังไม่จบเลย ที่หลายคนมองว่าเจ้าของเวทีที่ได้เปลี่ยนมือมาเป็นแอนจักรพงษ์ซึ่งเป็นคนไทยอยู่แล้ว ยิ่งเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นนะคะ โดยชาวเน็ตบางส่วนมองว่ารู้สึกผิดหวังมากๆ ที่แอนจักรพงษ์เป็นถึงเจ้าของแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย ขนาดเจ้าของลิขสิทธิ์มิสยูนิเวิร์สคนเก่าก็ยังโยนมงให้กับประเทศตัวเองตั้งหลายครั้ง บางก็บอกว่าขอแบนขอไม่ตามมิสยูนิเวิร์สอีกต่อไป งานนี้ก็เรียกได้ว่าคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานาเลยนะคะ มาถึงประเด็นสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือแอนโทเนียเนี่ยชวดมง เป็นเรื่องราวต่อนะคะ เมื่อโลกออนไลน์เนี่ยแห่พูดถึงผลการตัดสิน เนื่องจากหลายคนมองว่าแอนโทเนียเนี่ยถือเป็นสาวงามสุดครบเครื่องที่เรียกได้ว่าพร้อมสุดๆ แต่ก็ยังไม่สามารถคว้ามงกุฎให้ไทยได้สักที เพราะหลายคนมองว่าคนที่สามารถใช้งานได้ทำกำไรให้กับ เอ็ม ยู ได้ควรจะเป็นแอนโทเนีย แม้ว่าจะชวดมงเป็นที่น่าเสียดายนะคะ แต่ทางด้านแอนโทเนียเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ ไอ จี โดยกล่าวบรรยายความรู้สึกว่าไม่มีคำไหนจะบรรยายความรู้สึกของฉันได้ในตอนนี้ แอนทุ่มหมดทั้งตัวบนเวทีเพื่อประเทศไทยแล้ว เพื่อทุกคนที่เชื่อในตัวแอน และก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ขอโทษที่ไม่สามารถนำมงกุฎกลับบ้านเราได้ แอนซาบซึ้งกับความรักและก็การสนับสนุนทั้งหมดในการเดินทางในครั้งนี้ หากไม่มีแรงสนับสนุนแอนก็คงไม่ได้มายืนที่นี่ในวันนี้ อย่างที่เคยบอกไว้มันไม่ใช่มงกุฎแล้วก็สายสะพายที่สำคัญที่สุด แต่สิ่งที่คุณทำกับแพลตฟอร์มที่คุณมี ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุด แอนจะทำงานเพื่อความฝันของแอนต่อไป แล้วก็หวังว่าคุณจะมากับแอน ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนจากตรงนี้ แอนหวังว่าแอนจะยังเป็นแสงนำทางสำหรับทุกคนที่มีความหวังความฝันที่พวกเขารู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ กล้าที่จะทำก้าวแรก เพราะว่าคุณไม่มีทางรู้เลยว่า เส้นทางนั้นจะพาคุณไปทางไหน และคุณจะเจอกับใครบ้างระหว่างทาง แอนรักทุกคนจากก้นบึ้งของหัวใจ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง